เดี๋ยวโชว์อะไรเจ๋งๆให้ดู
โค้งจิกๆบุ้งไปหน่อยติดอัมพาตให้คายหน่อยโอ้โหคายมันไม่ติดอัมพาตมันดวงดีอะไรขนาดนั้นวะและคายบอกเลยว่าสะสม
เป็นไงของเด็ดเลยใช่ไหม
skill บนมา แล้วดับไปอีกแล้วดับแล้วอย่าดูอย่าต่อ และใครออก skill ครับใช่ครับใครออก skill ไม่ใช่ใครใครนะใคร
เนี่ยนะ
คาย skill บนหน่อยลูก
เลือดของ
โอ้ เหลือจะเชื่อเลือดของฉัน
ความยุติธรรมไม่มีวันเสื่อมสลาย
กราบสวัสดีเพื่อนชาวSAKDAWAVEทุกคนนะครับผมอยู่กับผมSAKDAWAVE Channel อีกเช่นเคยนะ อย่างที่ผมคิดบอกนะครับผมวันนี้ผมจะพาน้องเอมิเลียสาย speed มาลุยในส่วนของ PVP หรือ Arena นั่นเอง ต้องบอกเลยว่าเกมได้ทำการแจกในส่วนของน้องเอมิเลียมาฟรีๆมานะ ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่แจกมาค่อนข้างที่จะคุ้มมากๆเลยนะครับผมทำไมผมถึงบอกว่าคุ้มนะ ตัวน้องเนี่ยเก่งในส่วนของเล่นกับคนนะครับผมมันจะมีเช่นพวกคอนเทนต์ Guild War คอนเทนต์ PVP พวกนี้เก่งมากๆเลยนะสำหรับน้องเอมิเลียแต่ก่อนจะไปรับชมความสามารถแล้วก็ ประสิทธิภาพของน้องเนี่ยผมขอคนละ1ไลค์1แชร์1 Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปนะแล้วก็กราบขออภัยนะสำหรับใครที่ติชมนะครับผมในส่วนของคลิปต่างๆเนี่ยอันนี้ถ้าใครทำให้ถ้าผมทำให้ใครไม่ถูกใจอะไรนะต้องกราบขออภัยมากๆเลยนั่นเองนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักน้องเอมิเลียกันก่อนดีกว่านะซุปเปอร์หญิงฮีโร่คนนี้ซุปเปอร์ฮีโร่หญิงไม่ใช่ซุปเปอร์หญิงฮีโร่อ่ะเริ่มกันที่ passive กันก่อนนะครับผมกับนาโนสุดสุดล้ำความสามารถครับผมตนเองนะเพิ่มผลเข้าเป้าหรือว่าเพิ่มอัตราติด CC ตลอดเวลา 40% นั่นเองนะครับผมแล้วก็เมื่อตายจะคืนชีพด้วย HP 55% ทำงาน 1 ครั้งต่อการลงสนาม 1 รอบนั่นเองนะครับผม แล้วก็พันธมิตร 2 คนยกเว้นตนเอง เมื่อตนเองตายครับจะได้รับโล่ป้องกัน 90% ของ ATK ของตัวน้องเอมิเลียเป็นเวลา 2 turn นั่นเองครับผมสามารถทำงานได้สูงสุด 2 ครั้งก็คือน้องเอมิเลียเนี่ยมีตายเกิดนั่นเองพวกนี้มี 2 ชีวิตครับไอตัว passive ที่จะเพิ่มเกราะให้เพื่อนๆเนี่ยก็จะทำงานได้ 2 ครั้งนั่นเองเนาะแล้วก็เมื่อตนเองตายครับผมจะกระจัด debuff 3 ผลให้กับในทีมนั่นเองนะครับผมเป็นเวลา 2 ครั้งนั่นเองครับผมในการล้าง buff เนาะก็คือตายเกิดตาย 1 รอบได้กระจัด debuff 3 ผล แล้วก็ตายไป 1 รอบก็ได้ในส่วนของกระจัด debuff อีกเพิ่มอีก 3 ผลนั่นเองนะครับผมมันดีทั้งต้นเกมแล้วก็ late game นะต้นเกมถ้าเราใส่ตัวน้องเอมิเลียเป็นตัวโดนเขาเรียกว่าอะไรตัวเย่ตัวแรกแล้วไอ้ทีมเราติด debuff เนี่ยมันก็จะลบ buff ให้นะแล้วก็ขึ้นชีพมาอีกหนึ่งรอบแล้วถ้ายืนถึง late game เนี่ยก็ได้ลบ buff อีกหนึ่งรอบนั่นเองนะครับผม3ผลนะก็คือถ้า Debuff เราโดนบนหัวเนี่ย4ผลเนี่ยก็จะหายไปแค่ 3 นั่นเองเนาะมันจำกัดแค่ 3 ผลนั่นเองนะครับส่วนอัปเกรด skill ก็จะเป็นในส่วนของการเพิ่มผลเข้าเป้าหรือว่าอัตราการติด CC เป็น 49% จาก 40% เนาะ ต่อมา skill โจมตีพื้นฐานก็คือโจมตีศัตรูเดี่ยว100% 1 ตัวแค่นั้นเลยครับผมไม่มีอะไรเนาะสำหรับน้องเอมิเลียแล้วก็ถ้าอัปเกรด skill เป็น 120 เป็นโจมตีเกลือนะถ้าอัพ skill ติดนี้ก็เกลือพอสมควรนะครับผม อีก skill หนึ่งที่ผมมองว่าค่อนข้างที่จะดีเลยนี่เลยครับเป็นในส่วนของอันตรายห้ามผ่านหรือว่า skill หนึ่งนั่นเองนะจะโจมตีใส่ศัตรู 3 คน ความเสียหาย 1 ครั้งเท่ากับ 60% ของพลังโจมตีไอ้ตัวเนี้ยพลังโจมตีอะไรพวกเนี้ยไอ้ damage ที่เนี้ยไม่ต้องหวังมากนะมันไปหวังนี่เลยครับผมในส่วนของ debuff สั่นสะเทือนอัตราติดสูงมากอยู่ที่ 60% นะครับผมไอ้สั่นสะเทือนเนี่ยจะทำงานคล้ายๆความสามารถ stun เนาะก็คือตีปุ๊บอยู่ stun เนี่ยประมาณ2 turn นะครับผมแต่ว่ามันเป็น stun ที่สามารถต่อเนื่องได้ เนื่องจากครับผมไม่สามารถกระทำการใดๆได้ขนาดมีเอฟเฟกต์และเมื่อถูกโจมตีเข้าเป้า2ฮิตขึ้นไป หรือว่าโจมตีจาก skill อะไรพวกเนี้ยไม่ว่าจะเป็นโซ่คายหรือว่าน้องยอนอะไรพวกเนี้ย2ฮิตขึ้นไปครับผมไอตัวผล stun เนี่ยไอผลสั่นสะเทือนเนี่ยครับผมจะเพิ่มใหม่1 turn จำกัด turn ได้แค่สูงสุด2 turn เนาะสมมุติฝั่งตรงข้ามครับผมมีในส่วนของ debuff สั่นสะเทือนอยู่บนหัวเหลือเพียงแค่1 turn แล้วบังเอิญด้านมีตัวละครตัวหนึ่งที่แบบปล่อย skill ออกมาแล้วโดนน้องเอมิเลีย hit ไอ hit ที่โจมตีอ่ะมันมากกว่า2 hit ไอตัว CC ที่อยู่บนหัวนั้นอ่ะก็จะเพิ่มนะครับผมเป็น จาก 1 เป็น 2 ก็คือจำกัดได้แค่2 turn นั่นเองเนาะ limit มันอยู่แค่2 turn นะครับผมไม่สามารถเพิ่มได้มากกว่านี้เนาะสำหรับความสามารถสั่นสะเทือนนะครับผมยิ่งโจมตีฮิตเยอะไอตัวสั่นสะเทือนบนหัวฝ่ายตรงข้ามมีเนี่ยก็จะโดนนานขึ้นเช่นกันประมาณนั้นนะครับผมต่อมาตนเองจะได้รับโล่ป้องกันด้วยกับ 55% ของพลังโจมตีกายภาพของผู้ร่ายหรือว่าตนเองนั่นเองครับเป็นเวลา3 turn เนาะ skill ต่อมาอันนี้บอกเลยว่าใครที่มีเพลตันไอตัวน้องเอมิเลียเนี่ยเอามาแก้เพลตันค่อนข้างจะดีครับหรือว่ามีคริสพวกนี้ตัวว่าทีมถึกทั้งหลายเนี่ยค่อนข้างที่จะดีนะครับผมเพราะว่า skill นี้กู้วิกฤตศัตรูที่มีพลังป้องกันสูงที่สุดจะไม่สามารถฟื้นฟูได้เป็นเวลา4 turn ห้าม heal 4 turn ครับแล้วก็ความเสียหาย 2 ครั้งเท่ากับ 135% ของพลังโจมตีกายภาพอันนี้ไม่ต้องมาสนใจครับมันดีตรงที่ว่าเราเจอเพลตันใช่ไหมไอตัวนี้ไม่สามารถฟื้นฟูได้ทำให้เพลตันเนี่ยโอกาสตุยเย่เนี่ยค่อนข้างที่จะมีมากขึ้นแล้วก็เมื่ออัปเกรด skill ครับผมความเสียหายนี้เราไม่ต้องไปดูนะเป็น 165% แต่มันไปอยู่ที่ตัวนี้ครับในส่วนของ C2 ครับเปลี่ยนแปลงจำนวนเป้าหมายก็คือตอนแรกอ่ะจันจะ โจมตีที่มีป้องกันสูงสุดใช่ไหม1ตัวแต่พออัพเป็น C2 ครับจะเป็นในส่วนของศัตรูที่มีพลังป้องกันสูงสุด2คนนั่นเองเนาะ ก็เอามาล้มทีมถึกได้ดีนะสำหรับ skill กู้วิกฤตนะครับผมส่วนใครที่ทำ C6 นี้อันนี้ดีมากๆเลยนะเปลี่ยน HP เป็น 55% นะครับผมก็คือหักเลือดไป 45% เนาะเลือดฝั่งตรงข้ามมี 1,000 ก็ลบไป 450 เลือดฝั่งตรงข้ามมี 2,000 ก็ลบไป 900 ประมาณนั้นนั่นเองนะครับสำหรับหักเลือดของ C6 เนาะ อันนี้ผมลืมพูดถึงนะในส่วนของไออันตรายห้ามผ่านเมื่ออัปเกรด skill นะครับผม damage จาก 60 เป็น 70 อันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง skill ที่ค่อนข้างที่จะเกลือนะถ้าจะอัพ skill จริงๆอ่ะผมมองว่าไปอัพที่ passive จะดีกว่านะเพราะว่ามันเพิ่มผลติด CC ตั้งเกือบ 10% นะครับผมสำหรับน้องเอมิเลียเนาะโดยหลักๆนะครับน้องเอมิเลียเนี่ยใน arena ผมจะเห็นบางคนเนี่ยเอาไว้ถ้าเจอทีม speed ด้วยกันเองเนี่ยจะเป็นตัวล่อเป้าให้คายนะเพราะว่าคายจะตีตัวที่ damage เยอะที่สุดในทีมนะแล้วยิ่งน้องเอมิเลียเนี่ยมันเล่นกับการโจมตีที่เป็น Attack ค่อนข้างที่จะสูงนะครับผมเช่นการเพิ่มโล่ป้องกันอะไรพวกนี้เพราะว่ามันจะเพิ่มตาม Attack ใช่ไหมบางคนเนี่ยเอาเน้นเป็นสายล่อเป้านะให้พี่คายเนี่ยตีแล้วน้องตัวเย่ไวที่สุดแล้วก็จะเด้งเกาะหนาๆเลยนะตามพลัง Attack นะครับผมบางคนเล่นเป็นสาย speed นั่นเองนะครับไม่ใช่สาย speed สาย speed นั่นเองอย่างผมเนี่ยก็เล่นเป็นสาย speed นะ speed ดีอยู่ที่ 93 กันเลยทีเดียวนะครับผม อุปกรณ์ที่ผมใช้เนี่ยอันนี้เป็นอุปกรณ์เซตที่จัดมั่วๆนะครับเน้นในทางด้านของ speed นะอย่างเช่นชิ้นแรกอยู่ที่ 16 ครับชิ้นที่2นะ Attack ไอตัวอุปกรณ์โจมตีเนี่ยอันนี้ผมหา speed ได้แค่ 12 นะอันที่3ครับผมก็เป็นในส่วนของ พลังโจมตีในพลังโจมตีก็ speed นะอยู่ที่ 16 อันที่4ครับเป็นในส่วนของพลังโจมตีถึง 20 เลยนะอันนี้ผมขออนุญาตทำการล็อกไว้ก่อนเพราะว่า speed ดีมากๆเลยนะ 20 ครับผม ใครที่ทำเลือดต่ำกว่าผมเนี่ยก็ทำได้นะแล้วก็ไปทำใน Attack ก็ได้นะครับผมแต่ว่าผมเนี่ยมีในส่วนของอุปกรณ์ได้แค่เท่านี้จริงๆเนาะส่วน stat อื่นก็ไม่มีอะไรนะครับผมก็เดี๋ยวเราไป test ระบบน้องเอมิเลียกันดีกว่าเนาะว่าน้องเอมิเลียเนี่ยจะโหดมากน้อยแค่ไหนนะถ้าน้องได้ออก skill นะครับผม let's go ครับเอาครับผมเกมนี้เราจะใช้งูฉกเปิดก่อนโอเคฝั่งนั้นเป็นทีมไม่ค่อยโหดเท่าไหร่นะ ลักล่าสีขาวหูไม่ติดใช่นี่เขาใส่ไอ้เซตไอ้นี่มาแน่เลยเซตต้านมาต้นเกมอ่ะ กลับมาโอเคล้าง debuff ครับผมแล้วเห็นไหมคายได้เกาะจากเอมิเลียครับเมื่อตุยเย่เนาะโค้งจิกๆบุ้งไปหน่อยติดอัมพาตให้คายหน่อยโอ้โหคายมันไม่ติดอัมพาตมึงดวงดีอะไรขนาดนั้นวะและคายบอกเลยว่าสะสม skill บนมาแล้วดับไปอีกแล้วดับแล้วยับดูยับต่อโอ้โหโอเคคายเล่นหน่อย คายเล่นหน่อยเพื่อน คายตีอีกรอบได้ไหมโอเคโซเด้งโอ้มันกลับมาเกือบทั้งทีมเลยว่ะฮัลโหล และวูฉกมานักล่าสีขาวปึ้งเรียบร้อยคากุยะออก skill เกลือแน่นอนครับ และตานี้ก็น่าจะบอกเลยว่า GGWP ครับ nice try เรียบร้อยโดนช็อตมา เกมมันไม่เป็นใจให้กูเลย นั่นแหละรีวิวแบบ real รีวิวแบบ real ๆมาครับผมเกมนี้ ไข่มันไม่ติดกันจริงๆเว้ยฮัลโหลกูฉกไปติดไหม ไม่ติดน่าจะใส่เซตต้านมานะคายเนี่ย ผมว่าเขาใส่เซตต้านกันมาแน่เลยแล้วโดนงูฉกคายผมไม่โดนงูฉกเว้ย ปึ๊บฉกบุ้มไปหน่อย ปื้มไม่ติดคือมันไม่ติดแล้วอะคิดดูดีเพื่อนๆแล้วเดี๋ยวคายเพื่อจะออก skill โซ่ลากพุ่งหายหมดทีม นั่นแหละกลายเป็นว่ากูเปิดก่อนกูเสียเปรียบได้ไงเนี่ยฮัลโหล มา หายหมดทีมบอกเลยว่าช็อตนี้หายหมดทีม โทเด้งปึ้ง อากุยะออก skill เกลือหน่อยเอ้ยนั่นแหละให้ชนะบ้างเอ้ยชนะบ้าง แล้วพี่คาย skill บนโอ้โหไม่สามารถฟื้นฟูได้เอามาทำไมอันนี้เอมิลีออก skill นี้ไม่ดีนะทุกคนโอเคนี้เราได้ล่าง buff กับได้เพิ่มโล่นะครับเมื่อเอมิลีตุยเย่นะแล้วบอกเลยว่าเหลือคางยะตัวเดียวตีไปหนึ่งทีป๊อปแปะเรียบร้อยเกมนี้เป็นชัยชนะของทีมเราโหกว่าจะชนะเพื่อพืชขึ้นคอครับผมไปดูอีกเกมกันเลยดีกว่าครับมาผมเกมนี้เราเปิดก่อนอีกเช่นเคยนะบอกว่าจะติดให้หน่อยได้ไหมโอเคสวยงามติดตัว damage หมดแล้วงูฉกมาจากเขายักษ์ฝั่งตรงข้ามและใครพี่คายบอกหลบให้หน่อยหลบให้หน่อยอย่าติดโอ้โหทีเวลานี้เสือกติด และจึงมุ่งไปติดอัมพาตได้หมดปึ้ง
เป็นไงของเด็ดเลย
โอเคแทโอมาครับ ป๊บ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 มีตัวตุยไหมโอเคมีตัวตุยเป็นคาวยะตุยเย่แล้วเราได้รับ buff ปึ๊บได้บุ๊บ damage และพี่คายปาโซ่ไปที่แทโอหลับไปหลับกันหมดโอ้โหยังห่างไกลอีกนะกว่าจะอะไรสักอย่าง กว่าจะคำชื่นชมและพี่คายปาโซ่มาปุ๊บตายซะ โอเคซูเปอร์ฮีโร่เอมิเลียเราได้ในส่วนของโล่ให้โคกับโอ้โหแล้วฮิวมาเต็มหลอด สวยเรียบร้อยดับไปแล้วติดโล่โอ้โหดีนะมันมีไอ้วอยชิวอยู่ชี้หายแย่ชี้หายแล้วพี่คายล่างหน่อยพี่คายล่างโชว์หน่อยปั้งจอบนี้ปีเกไปเลย สอง อ่ะคากุยะ
ของฉัน
ล่ำร้องหาศัตรู ตีไปหนึ่งทีแล้วก็ตีเรียบร้อยเกมนี้เป็นชัยชนะของทีมเรานั่นเองนะครับผมมาอีกสักไม้หนึ่งครับผมสำหรับตอนนี้หวังว่าเราจะได้เปิดก่อนโอเคครับเปิดก่อนไปที่ร้อยจากการที่มีเอมิเลียเป็นสาย speed แล้วก็จงลืมตานักล่าสีขาวครับโอ้โหแต่ว่าไม่ติดพี่คายบอกเลยว่าจีหายเยวมาเยวโอ้โหแรงมากลบปั๊บไปลบปั๊บโอเค boost damage heal
ควรกับคำชื่นชม
และยังไงชึกชึกบูมติดหน่อยติดหน่อย โอ้โหไม่ติดอัมพาตเป็นอะไรเนี่ยคายสั้น400ไปเนี่ยฮัลโหลตอนกูอยากให้ติดไม่ติดและได้รับในส่วนของ buff โลโอ้โหเต็ม พี่คายเล่นหน่อยโอ้โหทำไมพี่คายกูเบาจังวะฮัลโหล1 2 3 8 3 4 6 4 5 6 7 8ไปแล้วเกิดโอ้โหโชว์เด้งมาไม่เกิดอะไรขึ้นและบอกเลยว่าฝั่งตรงข้ามน่าจะออก skill นั่นไงแล้วจึงบุ้มเชื่อไหมว่ามันจะติดอัมพาตทีมผมนั่นไงผมบอกแล้วว่ามันติดอัมพาตแน่นอนและ GGWP แน่ครับสำหรับช็อตนี้โอ้โหคายของทีมฝั่งตรงข้ามแกว่งดาบฟาดฟันลมมา เรียบร้อย GG ครับสำหรับเกมนี้ ช็อตโชว์หน่อยพี่คายโชว์หน่อยโชว์แบบปลาปลาปลาไหมล่ะ โอ้โหเกมนี้ เรียบร้อยมาผมเกมนี้เราได้เปิดก่อนเป็นอีกเช่นเคยนะ
นักล่าสีขาว
คายจริงๆแบบ
เวยอยู่ต่อหน้าแล้ว
อู้ดีดีอันนี้ดีจับสูตรมาจากจูรี่
สาไม่มีวันกลับคำ
ปึ้งโอ้โหโดนหมดเลยว่ะ นี่แต่คางุยะยังรอด
เดี๋ยวโชว์อะไรเจ๋งๆให้ดู
จึกบุ้มไป จึกบุ้
เป็นไง
มแต่คายตื่นมา
ของเด็ดเลยใช่ไหมกว่าจะคู่ควรกับคำชื่นชม
จากคางุยะ สาดมาช็อตนี้แทโอเรียบร้อยดับหนึ่ง
ยังห่างไกลนักกว่าจะคู่ควรกับคำชื่นชม
โอเหลือ3 ตัวจูลี่มันดีจริงๆนะ และคายสาดโล่ไปฟัง
ข้า จะลงทันความชั่วร้ายจะลงทันความชั่วร้าย
โลเด้งโอเคสวยงามพระราม 2 และใครออก skill ครับใช่ครับใครออก skill ไม่ใช่ใครใครนะใคร
เนี่ยนะ
คาย skill บนหน่อยลูก
เลือดของ
โอ้ เหลือจะเชื่อเลือดของฉัน ล่ำร้องหาศัตรู เกลือเกินพี่ชายตานี้เรียบร้อย ความยุติธรรมไม่มีวันเสื่อมสลายแต่กูพ่ายแพ้แบบ โอ้โหเสื่อมสลายหมดแล้วน้องเอมิเลีย จะบอกว่าทีม speed เนี่ยมันก็ดีนะทุกคนแต่ผมเนี่ยดวงซวยที่ว่าผมใช้น้องคามุยะที่ผมอุตส่าห์แบบ ทำซีซีแบบ ทำซีซีแบบ60อ่ะผมตีตั้ง60อ่ะไม่ติดเว้ยตัว damage มันไม่ติดเหมือนไอเขาใส่ต้านร้อยกันมาเลยอ่ะทุกคน มันซวยตรงนี้นะครับผมสำหรับคามุยะผมเนาะแต่ก็ประมาณนี้นะทุกคนมันเอามาในส่วนของล้าง CC ถือว่าดีมากนะมาทำจังหวะให้เกมอ่ะตอนแรกเราเสียเปรียบใช่ไหมเอามาลบ buff ทำให้บางจังหวะเราเนี่ยอาจจะสามารถพลิกเกมกลับมาชนะได้นะครับผมสำหรับน้องเอมิเลียเนาะแต่ผมว่าผมก็ต้องไปปรับของเดบิวต์อะไรสำหรับทีมเพิ่มนะเพราะว่าจุดหลักๆที่ผมเห็นเนี่ยก็คือค่ายผมเนี่ยไม่ใช่ค่ายฝั่งตรงข้ามเนี่ยไม่ค่อยติด CC นะจากคางูยะอาจจะต้องปรับการเล่นวิธีแนวการเล่นอะไรก็ว่าไปนะครับผมแต่ตัวน้องอีกหนึ่งอย่างนะในคอนเทนต์กีวอลเนี่ยผมบอกเลยว่าเก่งมากนะถ้าเปิดด้วยไอตัวสั่นสะเทือนอ่ะแล้วก็ใช้เป็นไอผลเข้าเป้าเยอะๆหน่อย ผมมองว่าถ้าเอามาเล่น CC แล้วแบบฝั่งตรงข้ามไม่ได้ยืนอ่ะน่าจะสนุกมากน่าดูนะครับสำหรับกรณีที่ไปเล่นใน Guild War เนาะก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการรีวิวแบบ real ๆเลยนะของน้องเอมิเลียสาย speed ครับใครที่ชอบคลิปนี้ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะก็จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปนะสำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปต่อไปนั้นก็ไว้เจอกันครับผมสวัสดีครับ